สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลื่นของความรักความสุขความสมปรารถนา ยินดีต้อนรับเช้าวันใหม่ วันนี้เป็นข้อความจากความรักถึงคุณประตู 9.9 ความรักของคุณ สิ่งที่คุณนึกไว้ สิ่งที่คุณขอไว้จากจักรวาลกำลังจะส่งมอบเรื่องราว มอบพลังงานที่ดีถึงคุณในวินาทีนี้นะคะ เวลาที่ดีที่สุด เมื่อวานก็ดี วันนี้ก็ดี พรุ่งนี้ก็ดี และวินาทีนี้ดีที่สุดนะคะ ข้อความถึงคุณวันนี้ คุณกำลังอยู่ช่วงเวลาของการตื่นรู้ และคุณกำลังรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี คุณคู่ควรกับความโชคดี คุณตื่นรู้ขึ้นมาพร้อมกับความเข้าใจธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียงพอ และคุณคู่ควรกับความสุข ความสดชื่น ความสดใส และความสบายใจ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งนั้นจะเป็นพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ การตื่นมาด้วยพลังของการตื่นรู้ และการที่คุณรู้สึกขอบคุณ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำพาสิ่งต่างๆ และโอกาสที่ดี ความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ข้อความความรักถึงคุณอีกหนึ่งข้อความ สิ่งที่คุณฝันไว้ สิ่งที่คุณรู้สึก ไม่ว่าเราจะตื่นหรือเราจะฝัน ทุกสิ่งเป็นเรื่องเดียวกัน พลังงานดีๆคอยอยู่เคียงข้างคุณ และวันนี้ความฝันของคุณจะเป็นจริง เพราะคุณรู้ว่าคุณมีความสุขและคุณมีความรักที่ดี คุณมีทุกสิ่งเพียงพอ และคุณเต็มใจที่จะรักในทุกสิ่งที่คุณมี นั่นคือการตื่นรู้และความสุข ทุกครั้งที่คุณหัวเราะจักรวาลกำลังจะบอกคุณว่าเสียงหัวเราะของคุณเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะที่สุดที่คุณกำลังบรรเลง และเสียงหัวเราะจะนำพาความโชคดี โอกาสที่ดีนำพาความสุขนำพาความรักนำพาความสมปรารถนาให้คุณนะคะ ให้เวลาให้ตัวเองได้มีความสุขได้หัวเราะยิ้มร่าเริง และพลังงานเหล่านี้จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หัวเราะสดใสยิ้มร่าเริง คุณเป็นพลังงานของความสุข และความรักที่ดีจะส่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เรื่องราวดีๆจะถูกส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ วันนี้ให้พี่หมีส่งพลังงานความรัก ที่ดีถึงคุณนะคะ คุณคู่ควรกับความโชคดี คุณคู่ควรกับความรักและความสบายใจ The Moon พระจันทร์เต็มดวงผ่านมา คุณได้รับการเปลี่ยนแปลง คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ คุณไม่ใช่คนเดิมเหมือนเมื่อวานแล้วนะคะ คุณเป็นผู้ที่เข้าใจและตื่นรู้ คุณได้รับการ transformation คุณเปลี่ยนร่างใหม่ กลายเป็นร่างที่ทรงพลัง กลายเป็นร่างทองที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุขและความสบายใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้พลังของความรักโอบกอดคุณในทุกๆเช้า และคุณเปลี่ยนเป็นคุณคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ พลังงานของดวงจันทร์ช่วยชำระล้างและขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆให้คุณ ประตู 9.9 เริ่มต้นใหม่ คุณจะเปลี่ยนแปลงและคุณจะพบแต่สิ่งที่ดีๆกว่าเสมอ 5 ถ้วย สิ่งที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข ให้คุณรู้สึกเศร้า ให้คุณไม่สบายใจ แต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณยังคงความสุขไว้ในหัวใจของตัวเองอยู่เสมอนะคะ เรื่องไหนที่มันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังของความสุขในพลังงานของความรัก 9.9 นับจากนี้ไป สิ่งต่างๆ สิ่งเก่าๆ จะเปลี่ยนไปและจะนำพาคุณไปสู่ The High Priestess คือราชินีแห่งพระจันทร์ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ผู้ที่เข้าใจและได้รับการเปลี่ยนแปลง พลังงานของคุณเปลี่ยน และคุณกำลังอยู่ในจุดที่เต็มไปด้วยศรัทธาและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง ความรักแท้จริงคือการที่คุณตระหนักรู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆเสมอนะคะ คุณมีความลับ คุณมีความสุข และคุณมีพลังที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงและนำพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ พลังงานของดวงจันทร์ทำให้คุณได้พบความสุข ค้นพบตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ พลังงานของ High Priestess ผู้ที่ทรงพลัง ผู้ที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตนเอง สิ่งไหนอีกคะที่จักรวาลอยากจะส่งข้อความถึงคุณ หกเหรียญ คือสิ่งไหนที่เป็นของคุณ ความรักดั้งเดิม สิ่งที่คุณเคยสั่งสมไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับความรัก ช่วงเวลาที่ยากลำบาก อาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจ ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเองนะคะ คุณมีความรักที่ดี คุณมีความสุข คุณมีความมั่นคง สิ่งไหนอีกคะที่จะนำพาให้คุณพบการเปลี่ยนแปลง 8 ไม้คือการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ จักรวาลกำลังจะส่งเรื่องราวดีๆ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาที่คุณพร้อมจะยอมรับ และช่วงเวลาที่คุณรู้สึกขอบคุณในทุกสิ่งนะคะ ข้อความไหนอีกคะที่จักรวาลอยากจะส่งถึงคุณ 5 เหรียญคือความขาดแคลนและความรู้สึกไม่ดีพอ เหรียญคือพลังงานของความมั่นคง ความศรัทธา เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจความขาดแคลน และเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี ความขาดแคลนไม่ได้มีอยู่จริง ทุกสิ่งเป็นเพียงความรู้สึก หากเรารู้สึกว่าเรามั่นคง หากเรารู้สึกว่าเราคู่ควร เราโชคดี พลังงานนี้จะเป็นของเรานะคะ คุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับความรัก และคุณคู่ควรกับความสำเร็จอยู่เสมอ ใต้สำรับเป็น Queen of Wands ความสำเร็จ ความสุข และสิ่งที่คุณทำมาจะนำพาคุณไปสู่ในจุดที่เป็นตัวคุณเองจริงๆ ความรัก ความสุข ความหวัง กำลังใจที่ดี Queen of คือพลังงานของคุณนะคะ คุณคือราชินีแห่งความสำเร็จ คุณคือราชินีของความมั่งคั่ง ความสุข และความสบายใจ คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนา ขอให้เชื่อมั่นในพลังของคุณ 9.9 นับจากนี้ไปพลังงานของคุณจะก้าวสู่ความสำเร็จ ความมั่นคง ความสุข และบัลลังก์ของความเชื่อมั่นในตนเอง เข้มแข็งศรัทธาให้มากพอ และทุกสิ่งทุกอย่างจะพาคุณไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเสมอ เชื่อมั่นในพลังความรัก ในพลังงานของการขอบคุณ พลังงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ เชื่อมั่นว่าคุณคือราชินีของความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาให้คุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จมั่นคง สุขสมหวังสมดังใจปรารถนานะคะ นิชาสวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ